안녕하세요
안녕하세요.
안녕하세요.
네, 아, 안녕하세요. 네.
ต้อนรับคุณยูด้วยนะครับมาเป็นล่ามแปลภาษาให้กับเรานะครับคุณยองแจครับ
สวัสดีครับ ครับ
คิดถึง คุณพูดไทยขนาดนี้เลยเหรอครับเนี่ย
이것만.
แค่คำนี้เลยครับ
อ่ะเดี๋ยวก่อนอื่นเลยให้ทักทายแฟนๆอากาเซ่ชาวไทยนะครับที่คิดถึงคุณใจจะขาดมากๆนะฮะเชิญครับ
โอเค สวัสดีครับ ยองเจครับ รักรักจุ๊บจุ๊บคิดถึงมากมากสวัสดีครับ
คิดถึงมากๆนะฮะ
ยองเจครับ
ต้องบอกเลยว่าเราก็คิดถึงคุณยองแจเหมือนกันนะครับแล้วก็ช่วงเวลาที่ผ่านมา เป็นยังไงบ้างครับทุกคนเป็นห่วงมากผมเองก็เป็นห่วงตั้งแต่ตอนรู้ข่าว
와우.
지금까지 어떠셨어요? 지금 많은 걱정을 하셨거든요. 저를 포함해가지고.
어떤 걱정이요?
เป็นห่วงเรื่องอะไรครับ
คุณยองแจครับคุณต้องนั่งกลางครับ
당신이 주인공이니까요.
아, sorry.
อันนี้งานของคุณครับ
당 신 행사인데요.
ฮะ
Sorry, sorry, sorry. <laughs> 오케이. 저는 걱정? 그냥 여러분들 빨리 보고 싶어서 무대 하고 싶었어요, 그냥.
เป็นห่วงอะเหรอครับผมก็แค่อยากจะรีบกลับมาขึ้นเวทีมาเจอกับทุกๆคนนั่นแหละครับ
ฮะ ครับตอนนี้ต้องบอกเลยว่าปีนี้คุณยองแจก็มาประเทศไทยเป็นครั้งที่3แล้ว นะครับ
맞아요.
อีกครั้งหนึ่งคุณก็จะครบทุกไตรมาสของปี
아,
ซึ่ง
저는, 아니, 잠깐만, 오케이.
เดี๋ยว
오케이. 거짓말 하기 싫으니까 제가 내년에 올게요. 왜냐면 준비할 게 있어서.
ผมไม่อยากโกหกคือผมจะมาอีกทีปีหน้าครับ
เฮ้ยไม่เอาไม่
เพราะว่ามีสิ่งที่เตรียมอยู่
คุณจะขาดไตรมาสสุดท้ายของปีไปไม่ได้
<laughs> 아니
ผมยังไม่ลืมสัญญาที่สัญญากับคุณไว้นะครับ
약속하셨던 거 기억하고 있습니다.
네, 아, 당연하죠. 저 약속하면 약속 지켜요.
แน่นอนครับผมถ้าสัญญาเมื่อไหร่ผมรักษาตลอด
ใช่ครับ แต่ต้องบอกคุณยองแจอย่างนี้ว่าบ้านผมเองเอาไม่รอดเลย
근데
บ้านคุณต้องรอก่อนนะครับ
지금 우리 집도 지금 어려운데 기다리셔야 될 것 같아요.
아, 네.
แต่ถ้าบ้านผมเสร็จผมจะเชิญคุณไป
우리 집 공사 다 끝나면 초청 드릴게 요.
오 케이, 오케이, 오케이. 언제 가요? 집 초대해 주기로 했잖아요. 맞아.
ใช่ใช่บอกว่าจะเชิญไปที่บ้านเมื่อไหร่ครับ
ตอนนี้มันมีปัญหาเรื่องโควิดนิดนึงครับ
아, 지금 좀 코로나 때문에 좀 문제가 있어가지고.
핑계인 것 같은데.
เหมือนจะเป็นข้ออ้างนะ
ไม่ครับ ถ้าแบงค์ให้กู้เดี๋ยวเสร็จแน่ครับ
은행 대출만 되면
오케이. 오, 잠깐만, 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 잠깐만.
야, 안 돼, 안 돼.
แต่ได้ยินว่าครั้งนี้คุณมาพร้อมกับโชว์ที่คุณเตรียมมาแบบเท่ๆให้กับอากาเซ่ชาวไทยเยอะมากๆเลยใช่ไหมครับ
정말 태국 아가새들 위해서 멋진 무대를 준비하셨다고 들었어요.
맞아요. 사실 진짜 보고 싶었어요. 그냥 여기 그래도 돌줄이 생겼잖아요. 그래서 최대한 가까이 가서 보려고 노력했답니다. 나름.
จริงๆ อยากจะเจอทุกคนมากๆจริงๆครับ แล้วก็มีเวทียื่นแบบนี้ด้วย เพราะฉะนั้นก็เลยจะได้มาเจอกันใกล้ชิดด้วย
ครับ
นะครับ
อยากไปทักทายใกล้ๆก่อนมานั่งไหมครับ
그러면 우리 착석하기 전에 먼저 가까이 가서 인사할까요?
เดินแบบไปเลยครับเดินแบบไปเลย
자,
โอ้
Walk, walk, 모델 워킹, 모델 워킹.
โอ้ โอ้ โอ้โนเยี่ยว้าวโอ้โพสโพสโพส
포즈, 포즈, 포즈.
ขวาหน่อยขวาหน่อย
오른 쪽, 오른쪽,
ขวาหน่อยขวาหน่อย
오 른 쪽,
เออ
오른쪽도.
เอ้ยเอ้ยเอ้ยโอ้โหโอ้โหอุ้ย
I'm so shy. I'm
อายจังเลย อายจังเลย
จังหวะขาไปบอกได้คำเดียวว่านายแบบชัดๆ
아까 발걸음이 진짜 모델 같았어요.
오, 괜찮았나요?
ไม่เป็นไรเอาโอเค ดูดีอยู่เหรอฮะ
ฮะโอ้ทางนี้ขอครับ
아, 이쪽도 한번?
아, 오케이.
อ๋อโอเค
Yeah.
อ๋อโอ้โหนี่ไงเออ
저 쪽도?
เฮ้ยนี่
아, 당연.
เดี๋ยวโอ้เอาซะครบเลย
아.
นี่อีกนิดเดียวจะเดินทัวร์โอ้โหเอาสิเอาสิ
아 니, 하트를 크게 하고 싶은데 이게 옷이 껴가지고 다 안 들어 올라가요.
ฮะ
คืออยากจะทำรูป heart ใหญ่ๆ แต่ว่าเสื้อมันคับอะครับ แขนมันไม่ขึ้น
เอาแล้วงั้นเชิญคุณยองแจนั่งดีกว่าครับโอ้โหนะฮะไปไหนครับอ๋อตกใจเดินเยอะเมื่อกี้สองเพลงที่เริ่มต้นโชว์ของเรานี่ก็ต้องบอกเลยว่ามาพร้อมกับความสดใส
앉으시 죠.
아, 네. 아, 감사해요. 지금. 야, 왜 그런 거야?
ทำไมทำไม ทำไม 아전 그것 때문에.
아, yeah. 여러분들이랑 뭔가 뭘 어떻게 더 할 수 있을까라는 생각이 들어서 그냥 아, 돌출 있는 김에 쓰고 아주 밖에도 나중에 돌아다녀야겠다 이 생각했어요.
ก็คิดว่าจะทำอะไรร่วมกับทุกๆคนดีให้มากขึ้นดี ก็เลยไหนๆก็มีเวทียื่นแล้วก็พยายามเข้าไปใกล้ชิด พยายามทำอะไรร่วมกับทุกๆคนในวันนี้ให้มากที่สุด
ครับนะฮะวันนี้ฮะมินิคอนเสิร์ตของคุณยองแจนะครับนอกจากที่นี่ที่ทุกคนจะได้ใกล้ชิดนะฮะเรามีการสตรีมมิ่งด้วยนะฮะผ่านระบบออนไลน์
맞 아요.
นะครับซึ่งแน่นอนฮะเราจะมีแต่ความสุขแล้วก็ความสนุกอย่างแน่นอนผมบอกได้คำหนึ่งครับว่า คุณใส่สูทสีเนี้ยเข้ามาก
오늘 수트 컬러가 너무 어울려요.
아우, 어때요? 한번 입어보실래요?
เป็นไงครับ อยากลองใส่ดูบ้างไหมครับ
ไม่ คือมันเหมาะกับอัลบั้มของคุณ Sugar มันแบบมันดูหวานมากมันดูน่ารักอ่ะ
앨범하고도 어울리고 Sugar
맞아 요.
네, 너무 이렇게 막 달달해요.
사실 뭔가 이렇게 컬러 있는 수트를 팬분들이 좋아해 주시는 것 같아서 그래서 제가 입어봤습니다.
รู้สึกว่าแฟนๆจะชอบสีอะไรที่มันแบบสดใส colorful แบบนี้นะครับผมก็เลยลองใส่ดูครับ
ครับ เข้าไหม
어울려요?
น่ารักเนาะ
아, 그리고 이거는 조금 스포인데 내일은 옷이 좀 달라요.
อันนี้จะเป็น spoil นิดหน่อย พรุ่งนี้จะเปลี่ยนไปครับชุด
ใครไม่มีบัตรพรุ่งนี้เสียใจด้วย
내일, 그러니까 필리핀에서 싱가포르에서도 안 입었던 옷이에요.
เป็นเสื้อที่ไม่ได้ใส่ทั้งที่ฟิลิปปินส์และที่สิงคโปร์ครับ
โอ้
그러니까 내일 꼭 와야 돼요. 알겠죠?
เพราะฉะนั้นพรุ่งนี้ต้องมานะครับ รู้แล้วใช่ไหมครับ
안녕하세요
안녕하세요.
안녕하세요.
네, 아, 안녕하세요. 네.
ต้อนรับคุณยูด้วยนะครับมาเป็นล่ามแปลภาษาให้กับเรานะครับคุณยองแจครับ
สวัสดีครับ
ครับ
คิดถึงคุณพูดไทยขนาดนี้เลยเหรอครับเนี่ย
이것만.
แค่คำนี้เลยครับ
อ่ะเดี๋ยวก่อนอื่นเลยให้ทักทายแฟนๆอากาเซ่ชาวไทยนะครับที่คิดถึงคุณใจจะขาดมากๆนะฮะเชิญครับ
오케이. สวัสดีครับ 영재ครับ รักรักจุ๊บจุ๊บ คิดถึงมากมาก สวัสดีครับ
คิดถึงมากๆนะฮะต้องบอกเลยว่าเราก็คิดถึงคุณยองแจเหมือนกันนะครับแล้วก็ช่วงเวลาที่ผ่านมาเป็นยังไงบ้างครับทุกคนเป็นห่วงมากผมเองก็เป็นห่วงตั้งแต่ตอนรู้ข่าว
영재ครับ 와우.
지금까지 어떠셨어요? 지금 많은 걱정을 하셨거든요. 저를 포함해가지고.
어떤 걱정이요?
เป็นห่วงเรื่องอะไรครับ
คุณยองแจครับคุณต้องนั่งกลางครับ
아,
당신이 주인공이니까요.
เอาอันนี้งานของคุณ
아, sorry.
당 신이
ครับ 안녕하세요
안녕하세요.
안녕하세요.
네, 아, 안녕하세요. 네.
ต้อนรับคุณยูด้วยนะครับมาเป็นล่ามแปลภาษาให้กับเรานะครับคุณยองแจครับ
สวัสดีครับ
ครับ
คิดถึงคุณพูดไทยขนาดนี้เลยเหรอครับเนี่ย
이것만.
แค่คำนี้เลยครับ
อ่ะเดี๋ยวก่อนอื่นเลยให้ทักทายแฟนๆอากาเซ่ชาวไทยนะครับที่คิดถึงคุณใจจะขาดมากๆนะฮะเชิญครับ
ตายเต็มที่แหละครับ
ครับนะฮะระหว่างที่เตรียมโชว์และการแสดงที่ประเทศไทยในครั้งนี้นะครับมีเรื่องอะไรเล่าให้เราฟังแบบพิเศษพิเศษบ้างไหมครับ
이번 태국 공연을 위해서 준비하시는 과정에서 혹시 뭐 재미있었던 뭐 기억에 남는 일이 있었다면?
기억에 남는 일 그냥 되게 뭐 막 되게 정리하고 이런 게 많았는데 그냥 무대 하면서 그냥 앞에 말씀드린 거랑 좀 똑같아요. 그러니까 무대가 그래도 살짝 이렇게 다르니까 아, 여기서는 뭐 어떻게 다시 해볼까? 여기서는 어떻게 다시 해볼까? 그래서 어제 리허설이 뭐 1시간 정도 있었는데 조금 오버해서 했었던 것 같아요.
ก็จริงๆก็ในระหว่างการเรียบเรียงว่าเราจะเรื่องของการวางแผนสำหรับคอนเสิร์ตในวันนี้นะครับเนื่องจากว่าเวทีอย่างที่บอกเมื่อสักครู่นี้ว่าเวทีครั้งนี้มันจะแตกต่างจากเวทีก่อนๆเพราะฉะนั้นในเมื่อเรามีเวทีแบบนี้แล้วเนี่ยเราจะทำอย่างไรกับสิ่งที่เราเคยทำมาเราจะมีการเปลี่ยนแปลงรูปแบบไหนยังไงคิดแบบนี้เยอะแล้วก็อย่างเมื่อวานเนี่ยตอนซ้อมเนี่ยวางแผนไว้แค่ชั่วโมงเดียวแต่ว่าเราก็ผมก็ซ้อมเกินกว่าชั่วโมงครับ
ครับ ผมรู้ว่าคุณกำลังคิดว่าเขาพูดตรงตามที่คุณพูดไหม
지금 이 통역이 제대로 하고 있나 생각하고 계시죠?
아닙니다.
ไม่ใช่ครับ
<laughs>
เพราะว่าต่อให้ใช่คุณก็ไม่รู้อยู่ดี
왜냐하면 통역이 제대로 해도 나는 못 알아듣겠지?
저는 못 알아듣지만 어느 정도 알아들으려고 노력하고 있어요.
ถึงแม้ผมจะฟังไม่ออกแต่ผมก็พยายามที่จะฟังให้ออกบ้าง
อ่า
다.
ใช่ใช่ใช่
ใช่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 
เออเนี่ยแต่พูดถึง MV Sugar ในอัลบั้มใหม่ ต้องบอกว่าคุณเท่มาก แล้วก็ใน MV สวยมากๆเลย มันมี point ไหนไหมครับ ที่คุณอยากให้ทุกคนโฟกัส อยากให้ทุกคนสนใจเป็นพิเศษ
포커싱을 하는 부분은 아무래도 그냥 제 얼굴을 포커싱하면 될 것 같습니다.
จุดโฟกัสก็คงจะเป็นใบหน้าของผมนั่นแหละครับที่อยาก
죄송합니다.
ขอโทษครับขอโทษ
แล้วละสายตาไม่ได้ด้วย จนตอนนี้
Never.
Never, never.
มีหลายคนตั้งคำถามว่า ฉันดูจนจบแล้ว MV เกี่ยวกับอะไร เพราะว่าฉันดูแต่หน้าของน้องแจอย่างเดียว
여러 사람들이 이 뮤직비디오가 도대체 무슨 내용인지 왜 영재 얼굴만 봤기 때문에.
그쵸. 사실 저도 내용 별로 중요하지 않다고 <laughs> 생각해요.
ใช่ครับเพราะผมเองก็คิดว่าเนื้อหามันไม่ได้สำคัญอะไรหรอกครับ
사실은 내용보다는 내용을 끼워 맞춘 거죠.
จริงๆแล้วก็คือเหมือนเอาเนื้อหาเป็นเรื่องรองมาจับยัดใส่เข้าไปมากกว่า
ไม่แต่มันอลังการนะ
아, 대단했어요.
아, 감사해요. 아니 근데 사실 아쉬운 부분이 많아서 다음에 이제 찍을 때는 더 예쁘게 해가지고 보여드릴게요.
ขอบคุณครับแต่ว่ามันก็ยังมีเรื่องที่แบบรู้สึกเสียดายอยู่แต่ว่าสำหรับมิวสิกวิดีโอต่อไปเนี่ยผมจะจัดให้อย่างอลังการครับคุณ
คุณทำเหมือน ไม่ค่อยมีกล้องจับแต่ชีวิตคุณไม่มีแต่กล้องจับตลอดทั้งวัน
하루 종일 카메라에 집중을 받는데 카메라가 뭐 집중 안 받는 것처럼 계속 행동하시네 요.
아 니, 그냥 너무 크게 나와서.
เขาจับผมหน้าใหญ่ขนาดนี้นะครับ
ก็ทุกคนจะได้โฟกัสหน้า
그래야지 얼굴을 포커싱할 수 있으니까.
มีใครดู MV Sugar เกิน 5 รอบบ้าง และรอบที่ 4 ยังดูแต่หน้าอยู่ไหม
<laughs> 괜찮아요. 그래도 돼.
ไม่เป็นไรก็ได้อยู่
그게 전부야.
เพราะมันมีแค่นั้นจริงๆ
ว้าคุณเต้นอย่างเท่เลย
아 우 안무도 멋있었어 요.
아, 감 사합니다.
นะฮะ ใช่นะครับก่อนหน้านี้เรามีการพูดไปแล้วว่าล่าสุดคุณก็เป็นดีเจนะครับไปจัดรายการวิทยุแล้วก็ได้พา
네.
จะเรียกว่าลูกสาวคงไม่ได้เพราะอายุ 64 ได้พาน้องโคโค่ไปจัดรายการด้วย
아, 네.
เป็นยังไงบ้างครับ
아, 같이 데려갔을 때는 일단 너무 코코가 너무 귀여워서요. 아, 그날 라디오가 기억이 안 나요.
พาไปครับแต่ว่าโคโค่น่ารักเกินไป ก็เลยจัดรายการวิทยุวันนั้นเรื่องอะไรจำไม่ได้เลยครับ
เพราะว่าเห็นวิ่งแบบโอ้ วิ่งพลาดเลยผมดูในคลิปคุณ
보셨어요?
ได้ดูเหรอครับ
ดูครับ
코코 몇 살이게요?
ฮะ
คิดว่าโคโค่อายุกี่ขวบ
64ครับ
예순넷
오, 이야!
ขอโทษครับยองแจครับขอโทษครับ
죄 송해 요.
<laughs> 이야!
ผมเหมือนสิงคุณอยู่ครับ
지금
ขอโทษด้วยครับ
내 몸에 내가 있다.
오, 장난 아닌데?
โคโค่วิ่งเร็วมากครับผม
오, ไม่ธรรมดา 엄 청 빨라.
어, 맞아요. 진짜, 오, 코쿤카.
ฮะ และในคลิปนั้นเราก็ไม่ได้ดูคุณจัดเลยเพราะดูแต่โคโค่เนี่ยแหละ
그리고 그 영상 우리 솔직히 영재 씨 보지도 않았어. 코코만 봤거든.
맞아요. 특히, 코코 보고 싶어.
คิดถึงโคโค่จังเลย
แต่คุณภาคเป็นโคโค่น่ารักมากเลยนะ
코코 더비 너무 귀여웠어요.
그쵸. 아, 제가 했는데 사실 좀 부끄러웠어요.
คือผมพากก็จริงแต่ว่าผมอายครับจริงๆแล้วอ่ะ
ไม่ไหว
아니야
น่ารักมาก
너무 귀여웠어요.
나중에도 또 할 수 있으면 또 해서 올려드릴게요.
ถ้ามีโอกาสจะถ่ายแล้วก็จะอัปโหลดขึ้นไปอีกให้ชมกันนะครับ
โอ้ มีโอกาสจะพามาเมืองไทยไหมครับ
태국에 데려올 기회는 없을까요?
사실 데려오고 싶은데 그래도 완전 제 생각에는 코로나가 완전 끝나버리고는 더 편하게 올 수 있을 것 같아서 아무래도 그때 와야 하지 않을까요?
ก็อยากพามา แต่ว่าก็ต้องรอให้โควิดเนี่ยหายแบบ
เนาะ
100%ก่อนมันถึงจะแบบเราพามาได้สะดวกอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ ถ้ามีโอกาสก็แฟนๆชาวไทยก็จะมีโอกาสได้เจอนะครับซึ่งตอนนั้นโคโค่ก็ไม่รู้ว่าจะอายุ 80 แล้วหรือยัง แต่เราก็จะเป็นกำลังใจนะครับเช่นเดียวกันก็จะเป็นกำลังใจกับการจัดรายการของคุณด้วย ระหว่างที่จัดรายการวิทยุเนี่ย มันมีเรื่องอะไรที่ น่าตื่นเต้นบ้างไหมครับ
혹시 방송하면서
네.
뭐 좀 긴장됐다든지 뭐 놀라운 일이 있었다든지.
라디오 할 때요.
네.
아, 사실 할 때 그 수의사 선생님이 오셔가지고 코코에 대한 거를 되게 많이 캐치해 주셨는데 절 칭찬해 주셔서 너무 감사했어요.
ใน การจัดรายการครั้งหนึ่งเนี่ยมีสัตวแพทย์มาร่วมรายการ
ครับ
แล้วก็มาวินิจฉัยโคโค่
ฮะ
แล้วก็ชมผมเยอะครับ
อ้าววินิจฉัยโคโค่แต่ชมคุณ
예.
봐주셨는데 칭찬을 받으셨다.
칭찬받았어요. 오, 잘 키웠다고.
ว่าเลี้ยงดีมาก
แสดงว่าให้กินแต่อาหารสุขภาพ
건강식 먹이고
그쵸. 산책도 엄청 자주 시키고 막 그래가지고.
ก็แน่นอนครับเพราะพาเดินออกเดินเล่นเยอะด้วย
เอา
네.혹시 오늘 코코 팬미팅인가요?
แล้วโคโค่ก็นอน
ขอโทษนะครับวันนี้แฟนมิทติ้งโคโค่เหรอฮะ
ก็
코코 팬미팅 without 코코.
เป็นโคโค่แฟนมิทติ้งโคโค่ที่ไม่มีโคโค่
ก็เมื่อกี้คุณบอกว่าสัตวแพทย์ชมคุณไง
아까 수의사 말씀하시길래
아,
แล้วนอกจากเรื่องนี้แล้วมีเรื่องไหนตอนที่คุณจัดวิทยุอยู่แล้วจำแบบไม่ลืมบ้างไหมครับ
수의사 외에 라디오 방송을 하면서 가장 기억에 남는 거?
기억에 남는 거, 그냥 우리, 그러니까 대한민국 나라, 저희 나라, 우리나라 그 팬분이 아니신데, 말이잖아. 우리나라 팬분이 아니신데도 녹음을 해가지고 저한테 Got7 영재 친한 친구 영재 씨 잘 보고 있어요. 이렇게 뭔가 다른 나라 말로 저한테 해준 게 너무 고마웠어요.
มีผู้ฟังที่ไม่ใช่คนเกาหลี
ครับ
ฟังอัดเสียงอัดรายการของผม แล้วก็มีการตอบ
ฮะ
feedback ให้กลับมาว่า ฉันกำลังฟังเขารายการวิทยุของยองเจ Best Friend อยู่
ครับ
ขอบคุณค่ะอะไรเงี้ย
อันนั้นคืออ๋อเป็นชาวต่างชาติฟัง
외 국인이
ครับ
นะฮะเคยแบบว่าลืมปิดไมค์บ้างไหมครับ
혹시 뭐 마이크를 안 끈 적이 있다든지 까먹고
아, 그런 적은 다행히도 없었어요, 아직.
โชคดีครับที่ยังไม่เคย
뭐 월요일 날 가서 한번 그렇게 할까요?
ผมจะลองดูวันจันทร์หน้าดีไหมฮะ
อ๋ออย่าเลยครับ
아니.
เออฮะเพราะว่า เพื่อนผมก็จัดรายการเหมือนกันจัดคู่กับผมเนี่ยรายการวิทยุลืมเปิดไมค์ครับ
제 친구 중에 같이 방송을 하는 애 가 있는 데
ก็นั่งพูดไปครับแล้วก็
DJ인 데
เอ๊ะทำไมมันเงียบ ลืมเปิดไมค์
마이크를 안 끄고 혼자서 말한 적이 있어가지고
예, 그러면 안 돼.
ไม่ได้นะแบบนั้นอ่ะ
이거 아찔해, 너무.
โอ้ยแค่คิดก็ขนลุกแล้วแค่คิดก็ขนลุกแล้ว
ตลกมากอันนี้ตลกจริงนะฮะ
네.